ลูกทุกคนที่เป็นโชติเทวัญจะต้องทำงานที่สหฟาร์มตำแหน่งแรกเลยเขาก็ให้เราเป็นการเงิน แต่รู้สึกว่าการเงินมันนั่งอยู่กับที่รู้สึกมันไม่
ค่ะ
challenging เลย แล้วเขาก็เห็นว่าเราไปเรียนต่างประเทศงั้นก็ไปอยู่การตลาดต่างประเทศไปรับรองลูกค้าไปขายของละกัน อันนั้นก็จะเป็นสิ่งที่เปิดประสบการณ์และทำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้แบบกว้างขึ้นมากๆเลย
ใหญ่ขนาดนี้พื้นที่เท่าไหร่และครอบคลุมกี่จังหวัดบ้างคะ
ประมาณ 30,000 ถึง 40,000 ไร่นะคะครอบคลุมตั้งแต่สระบุรีนะคะลพบุรีแล้วก็เพชรบูรณ์ค่ะ พิเศษนะคะก็จะมีโรงปรุงสุกนะคะที่สามารถผลิตประมาณ 3,000 ตันต่อเดือนนะคะ แล้วก็โรงเชือดนะคะ ผลิตวันละ 260,000 ตัวต่อวันค่ะ
ปีที่แล้วนะคะบริษัทสหฟาร์มของเราเนี่ยโตแบบก้าวกระโดดนะคะเรามียอดส่งออกถึง 170,000 ตัน เรามีฟาร์มไก่เนื้อที่เยอะที่สุดในประเทศไทย ความโดดเด่นของเราเนี่ยก็คือการที่เราเป็นธุรกิจครบวงจร ซึ่งประเทศอื่นๆเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะทำแบบนี้ได้ พ่อจะสอนเสมอว่าทุกครั้งที่มีอุปสรรคมีปัญหาให้เราคิดว่าอันนี้มันคือโอกาสที่เราจะได้ใช้ความคิดสติปัญญาและถ้าเราผ่านพ้นวิกฤตมาได้อันนี้คือวิชาที่เราจะได้ติดตัวไป
Key Player EP นี้นะคะฟองพาทุกคนมาไกลถึงจังหวัดลพบุรีค่ะเพราะที่นี่เป็นที่ตั้งของโรงงานสหฟาร์มบริษัทผู้ผลิตและส่งออกไก่สดแช่แข็งรายใหญ่แห่งหนึ่งของประเทศไทย ซึ่งในวันนี้พิเศษมากๆเลยค่ะเพราะว่าเราจะได้พูดคุยกับคุณน้ำพึ่งดร.จารุวรรณโชติเทวัญผู้ที่เป็นทายาท Gen 2 ของบริษัทสหฟาร์มมาดูกันค่ะว่ากว่าสหฟาร์มจะมีวันนี้ได้ต้องฝ่าฟันอุปสรรคอะไรมาบ้าง สวัสดีค่ะคุณน้ำพึ่
สวัสดีค่ะคุณฟรอง
ง คงติดตามคุณน้ำพึ่งอยู่ใน Instagram Congratulations กับดร.ปัญญา
ใช่ค่ะ
ตื่นตาตื่นใจมากได้ข่าวว่าคุณน้ำพึ่งเป็นแม่งานด้วยใช่ไหมคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยในงานวันเกิดของคุณพ่อนะคะก็คือจะมีลูกๆทุกคนเนี่ยเป็นเสมือนแม่งานแล้วเราก็จะมีทีมผู้บริหารนี่ที่ช่วยกันจัดการแล้วก็จัดงานวันเกิดให้คุณพ่อค่ะเราทำงานเป็นทีมเวิร์ค
แล้วสำหรับคุณน้ำพึ่งอะค่ะตั้งแต่ตอนเด็กนี่คือเราถูกวางตัวให้มาบริหารสหฟาร์มตั้งแต่เด็กเลยไหมคะ
ลูกๆทุกคนที่เป็นโชติเทวัญจะต้องทำงานที่สหฟาร์มอันนี้คือกฎบัญญัติที่พ่อเขาให้เอาไว้อะค่ะ
คือเรามีความกดดันไหมคะว่าแบบเนี่ยพอเรียนจบจะต้องมาทำงานต่อทันที
คือมันเป็นสิ่งที่เรารับรู้มาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วว่าน้ำผึ้งโตขึ้นมานะลูกต้องมาทำงานที่สหฟาร์มนะแล้วมันก็ไม่ใช่เราคนเดียวเพราะเราก็เห็น pattern แล้วว่าพี่ๆเราแต่ละคนทุกคนก็ล้วนแต่ทำงานที่สหฟาร์มด้วยกันทั้งหมดเลยอะค่ะ
การใช้ชีวิตและทางธุรกิจเนี่ยคุณน้ำพึ่งได้รับจากพ่อมามากขนาดไหนคะ
คุณพ่อเนี่ยเขาเป็นนักปรัชญา เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมี story ที่เล่าให้พวกเราทุกคนเนี่ยฟังว่าเขาทำอะไรมาบ้างในการดำรงชีวิตหรือการต่อสู้กับชีวิตนะคะน้ำพึ่งก็ชอบฟังปรัชญาของคุณพ่อมาก เพราะว่าฟังแล้วมันได้ความคิดมันได้สติปัญญาแล้วมันก็สามารถนำมาใช้กับชีวิตจริงได้
ช่วยยกตัวอย่างหนึ่งปรัชญาได้ไหมคะที่คุณพ่อสอนคุณน้ำพึ่งมาแล้วคุณน้ำพึ่งชอบมาก
คือจริงๆแล้วคุณพ่อสอนเยอะมากแต่เป็นอันนึงที่น้ำพึ่งใช้ประจำเลยก็คือคุณพ่อจะสอนเสมอว่าทุกครั้งที่มีอุปสรรคมีปัญหาให้เราคิดว่าอันนี้มันคือโอกาสที่เราจะได้ใช้ความคิดสติปัญญาและถ้าเราผ่านพ้นวิกฤตมาได้อันนี้คือวิชาที่เราจะได้ติดตัวไป
งั้นแสดงว่าพอคุณน้ำพึ่งเรียนจบมาเรามาทำงานสหฟาร์มตำแหน่งแรกคืออะไรคะ
ตำแหน่งแรกเลยเขาก็ให้เราเป็นการเงิน
โอ้การเงินเลยเหรอคะ
ใช่ก็ให้มาเป็นผู้จัดการฝ่ายการเงินก็มาดูเพราะว่าบริษัทสหฟาร์มเรามีบริษัทในบริษัทลูกๆในองค์กรเนี่ยหลายบริษัทก็ให้น้ำพึ่งมาดูว่าเนี่ยมาทำการเงินเป็นยังไงเหมือนกับแบบว่าลูกสาวก็อยากให้คุมเงินประมาณนี้ค่ะ
พอเราทำการเงินเสร็จเราได้ขยับขยายไปทำอะไรต่อไหมคะ
ตอนนั้นทำการเงินอ่ะเราก็ไม่เข้าใจหรอกเพราะเราก็เด็กมากองค์กรก็ใหญ่ใช่ไหมแต่รู้สึกว่าการเงินอ่ะมันนั่งอยู่กับที่แล้วมันก็ดูตัวเลขมันรู้สึกมันไม่
ค่ะ
challenging เลยก็เลยขอว่าน้ำพึ่งอยากทำอะไรที่มันแบบ challenge กับชีวิตมากๆอยากข้ามไปอีก step หนึ่งแล้วเขาก็เห็นว่าเราไปเรียนต่างประเทศงั้นก็ ไปอยู่การตลาดต่างประเทศไปรับรองลูกค้าไปขายของละกันอันนั้นก็จะเป็นสิ่งที่เปิดประสบการณ์และทำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้แบบกว้างขึ้นมากๆเลยค่ะเพราะว่าการที่เราไปเจอกับลูกค้าไปฟังว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไรโลกมันเปลี่ยนแปลงเป็นแบบไหนเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ challenge มากๆสำหรับตอนนั้น
แล้วเราต้องดูแลคนเกือบ 20,000 ชีวิตคุณน้ำพึ่งมีแนวทางการบริหารยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วเนี่ยนะคะมันเป็นสิ่งที่ยากมากๆกับการบริหารคน 20,000 คนแต่พอดีว่าเราไม่ได้ทำงานคนเดียวเราทำงานเป็นทีมเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำพึ่งก็จะมีพี่ชายของน้ำพึ่งที่เขาเนี่ยคุมโรงงานทั้งหมดคุณก้องนะคะเขาก็จะคุมโรงงานคุมทั้งโรงเชือดโรงงาน further โรงงานทั้งหมด 4-5 โรงงานของเราเนี่ยคนก็เยอะมากเขาจะเป็นคนบริหารคนอีกทีนึง
พอเวลาสมมติพี่น้องเนี่ยคุยกันมันจะมีความสนิทเป็นครอบครัวอยู่แล้วแต่ถ้าเรามีความคิดเห็นไม่ตรงกันอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงคะ
คือเราก็จะใช้เหตุและผลในการคุยในหลายๆเรื่องแล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็จะมีคนหนึ่งที่ก็ต้องยอมอีกคนหนึ่งเราก็จะเป็นอย่างเงี้ยแต่มันก็จะมีแบบ เราอาจจะเป็นแบบสมมุติว่าเรามีการคุยอะไรกันเราไม่ได้มีพี่น้องกันแค่2คนเรามีหลายคนใช่ไหมเราก็อาจจะโหวตสมมติว่าทุกคนบอกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ดีเราก็อาจจะนี้ ทำแบบนี้ แต่มันก็อาจจะมี minority report ที่อาจจะมีความคิดเห็นแตกต่างกันไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีบ้าง
ค่ะ ก็คือเรียกว่าเอาเหตุผลมาดีเบตกัน แล้วก็ดูว่าสิ่งไหนเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับองค์กรของเราใช่ไหมคะ
ใช่ ถูกต้องค่ะใช่ แต่ส่วนใหญ่เราก็จะฟังซึ่งกันและกัน
แล้ว สหฟาร์มต้องเจอกับบททดสอบมากมาย ตั้งแต่ไข้หวัดนกโควิด ไปจนถึงการออกจากแผนฟื้นฟู คุณน้ำพึ่งได้เล่าว่าสิ่งเหล่านี้เองนั่นแหละ คือบทเรียนทั้งธุรกิจครั้งใหญ่ของสหฟาร์ม แต่สิ่งที่เป็นหัวใจหลักนั่นก็คือการที่พี่น้องจับมือช่วยกันฝ่าฟันอุปสรรค ซึ่งวันนี้พิเศษมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเราจะได้เจอกับคุณปราง น้องสาวคุณน้ำพึ่ง ผู้ที่รับหน้าที่ประธานฝ่ายระบบคุณภาพโรงงาน อันนี้ก็คือโมเดลภาพรวมทั้งหมดของสหฟาร์มเลยใช่ไหมคะคุณปราง
ใช่ค่ะ อันนี้คืออาณาจักรของสหฟาร์มทั้งหมดเลยค่ะ
อาณาจักรอยากถามนิดนึงค่ะใหญ่ขนาดนี้พื้นที่เท่าไหร่ และครอบคลุมกี่จังหวัดบ้างคะ
ประมาณ 30,000 ถึง 40,000 ไร่นะคะครอบคลุมตั้งแต่สระบุรีนะคะลพบุรีแล้วก็เพชรบูรณ์ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ลพบุรีค่ะ
อ๋อ ตรงนี้นี่คือข้างหลังตรงนี้เลยใช่ไหมคะตรงนี้มีความพิเศษยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ใช่ มีพิเศษนะคะก็จะมีโรงปรุงสุกนะคะที่สามารถผลิตประมาณ 3,000 ตันต่อเดือนนะคะ แล้วก็โรงเชือดนะคะผลิตวันละ 260,000 ตัวต่อวันค่ะ
แล้วโซนนี้ล่ะคะเป็นอะไรอยากให้คุณปางพาไปดูนิดนึงได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นโซนของฟาร์มทั้งหมดนะคะ ที่จะเป็นครบวงจรตั้งแต่ปู่ย่าพันธุ์นะคะ พ่อแม่พันธุ์นะคะ แล้วก็ไก่เนื้อทั้งหมดเลยค่ะ
อันนี้คือจังหวัดเพชรบูรณ์เหรอคะ
มีทั้งเพชรบูรณ์แล้วก็ลพบุรีด้วยค่ะ
ธุรกิจใหญ่ขนาดนี้เรามีทำอะไรบ้างคะคุณปาง
ค่ะบริษัทสหฟาร์มนะคะ ก็เป็นบริษัทครบวงจรนะคะ เริ่มตั้งแต่ปู่ย่าพันธุ์พ่อแม่พันธุ์นะคะ ไก่เนื้อโรงฟักนะคะ แล้วก็มี feed mill แล้วก็ไซโล แล้วก็โลจิสติกโรงอาหารสุกนะคะ แล้วก็โรงเชือดค่ะ
ปริมาณในการส่งออกปีที่แล้วกับรายได้เนี่ยค่ะคุณน้ำพึ่งเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ
ก็ปีที่แล้วนะคะบริษัทสหฟาร์มของเราเนี่ยโตแบบก้าวกระโดดนะคะเรามียอดส่งออกถึง 170,000 ตัน ก็นำรายได้เข้าประเทศหลายหมื่นล้านบาทค่ะ
คุณน้ำพึ่งคิดว่าอะไรคือความโดดเด่นของสหฟาร์มที่ทำให้ครองใจผู้บริโภคคะ
คือจริงๆแล้วความโดดเด่นของเราเนี่ยก็คือการที่เราเป็นธุรกิจครบวงจร ซึ่งประเทศอื่นๆเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะทำแบบนี้ได้นะคะประกอบกับบริษัทสหฟาร์มเองเนี่ยเรามีฟาร์มไก่เนื้อที่เยอะที่สุดในประเทศไทยนะคะและอย่างที่คุณฟ้องเห็นเนี่ยฟาร์มของเราต่างๆเนี่ยเป็นแบบ compartmentalization ที่มี buffer zone ก็จะสร้างความมั่นใจให้กับคู่ค้าชาวต่างชาติเป็นอย่างมากว่าฟาร์มของเราเนี่ยมีระบบ biosecurity ที่ดีที่ทำให้ปลอดโรคแล้วก็ปลอดภัย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือมาจากโรงงานแปรรูปของเราที่เราเนี่ยมี skill labor ที่มีความชำนาญมาก เพราะฉะนั้นสินค้าของบริษัทสหฟาร์มเนี่ยก็ถือว่าเป็นสินค้าที่ handcraft ทำทุกอย่างอย่างปราณีต
ต้องบอกเลยค่ะว่าพิเศษมากๆ เพราะว่านี่ถือเป็นครั้งแรกที่สหฟาร์มเปิดให้มีการถ่ายทำในรายการผลิตโรงปรุงสุก และก่อนที่เราจะได้เข้าไปในนั้น ฟองและทีมงานทุกคนต้องล้างมือ และเปลี่ยนชุดยูนิฟอร์มที่ปิดมิดชิดแบบนี้ก่อน เพื่อป้องกันสิ่งแปลกปลอมต่างๆ ที่อาจตกหล่นไปในอาหาร และหลังจากที่เราเปลี่ยนชุดเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณปรางก็ได้พาฟองเข้าไปดูกระบวนการผลิตไก่ทอด ซึ่งเป็นสินค้าที่ส่งออกไปยังยุโรป โดยรายการผลิตนี้เริ่มต้นตั้งแต่การนำชิ้นส่วนไก่สดที่ตัดแต่งตามขนาดเรียบร้อยแล้ว มาชุบแป้งสูตรพิเศษและเกล็ดขนมปัง ก่อนจะนำไปทอดจนเสร็จสิ้น ออกมาเป็นไก่ทอดแบบที่เราเห็นกันอยู่นี้ หลังจากนั้นส่งต่อไปยังกระบวนการบรรจุแพคเกจจิ้งเพื่อเตรียมส่งออก โดยในส่วนของโรงปรุงสุกที่โรงงานลพบุรีแห่งนี้ มีกำลังการผลิตถึง 3,000 ตันต่อเดือนค่ะ
มาถึงอนาคตของสหฟาร์มบ้างดีกว่าค่ะคุณน้ำพึ่งในวันที่โลกของเราเนี่ยสนใจในเรื่องของความยั่งยืนสหฟาร์มมีแผนธุรกิจยังไงบ้างคะกับเรื่องนี้
ในเรื่องของ sustainability ESG หรือว่า carbon footprint เนี่ยเป็นสิ่งที่ทางลูกค้าต่างประเทศให้ความสนใจมาก อย่างเช่นตอนนี้นะคะ บริษัทสหฟาร์มของเราเนี่ยก็มีโปรเจกต์สหฟาร์ม Go Green ซึ่งในโปรเจกต์สหฟาร์ม Go Green เนี่ยเราก็จะมีการทำหลายอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการคัดแยกขยะที่เอาขวดพลาสติกหรือกระดาษเนี่ยเอาไปรีไซเคิลหรือว่าในส่วนของการปลูกป่าเราก็จะมีการปลูกต้นไม้ที่เป็นต้นไม้ยืนต้น หรือว่าปลูกในส่วนของพืชผักสวนครัวที่สามารถเอามารับประทานได้เลย
เห็นว่ามีเรื่องของพลังงานทดแทนด้วยใช่ไหมคะคุณน้ำพึ่ง
ค่ะใช่ค่ะก็จริงๆแล้วเมื่อต้นปีเนี่ยเราก็มีการเซ็นสัญญากับทาง WHA ในการทำ Solar Farm Solar Roof แล้วก็ Solar Floating เพื่อเป็นการที่เราจะนำ Clean Energy เนี่ยมาใช้เพื่อเป็นการส่วนหนึ่งเพื่อเป็นการลด Carbon Footprint ด้วยในตัว
โหน่าสนใจมากๆเลยค่ะอยากถามนิดนึงค่ะคุณน้ำพึ่งเรื่องแผนธุรกิจ
ค่ะ
ว่าปีนี้เป็นยังไงบ้างคะสหฟาร์มเราตั้งเป้าอะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ปีนี้เนี่ยเราตั้งเป้าเจริญเติบโตมากกว่าปีที่แล้วเนี่ยประมาณ 10% คือน้ำพึ่งก็มองว่าปีที่แล้วเนี่ยด้วยความที่ว่าปี 65 เราออกจากแผนฟื้นฟูใช่ไหมคะปี
ค่ะ
66 เนี่ยเราก็จะต้อง utilize facility ทั้งหมด เพราะฉะนั้นมันเลยทำให้บริษัทสหฟาร์มเนี่ยโตแบบก้าวกระโดด เรามียอดส่งออกปี 66 เนี่ยที่โตมากกว่าปี 65 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 47%
โอ
ค่ะแต่ในปีนี้เนี่ยและปีต่อๆไปเราก็มองว่าการเจริญเติบโตแบบมั่นคงมันน่าจะตอบโจทย์บริษัทมากกว่าก็เลยมองไว้ที่2
้
digit ทุกปี
ปีนี้เราจะได้เห็นแบรนด์ใหม่ๆจากสหฟาร์มบ้างไหมคะ
จริงๆแล้วเนี่ยบริษัทสหฟาร์มของเราเนี่ยเราก็ทำปลาดุกมาด้วย 30 กว่าปีแล้วแต่ว่าไม่มีใครรู้เพราะว่าเราไม่ได้ทำ
โอ้
branding ไม่ได้ทำอะไรซึ่งเราก็ไม่ได้บอกใครด้วยอย่างเงี้ยนะคะปีนี้เนี่ยคุณพ่อก็ให้น้ำผึ้งเนี่ยมาดูในส่วนของธุรกิจประมงมากขึ้นน้ำผึ้งก็เลยคิดว่าเรามีของดีอยู่ในมือแล้วเนี่ยเราน่าที่จะอัปเกรดแล้วก็ทำอะไรเพื่อตอบโจทย์ลูกค้า ภายในประเทศเพิ่มเติมมากขึ้นนะคะ
แล้วปลาดุกของสหฟาร์มนี่มีความพิเศษยังไงคะ
ด้วยวิสัยทัศน์ที่คุณพ่อเขาวางไว้ให้นะคะเขาได้พัฒนาสายพันธุ์ปลาดุกเนี่ยจนเป็นสายพันธุ์ปลาดุกสายพันธุ์สหฟาร์ม
โอ้
นะคะเพราะฉะนั้นปลาดุกของเราก็จะไซส์มีตั้งแต่หลายไซส์เลยมีทั้งไซส์ใหญ่ไซส์เล็กไซส์อะไรก็ขึ้นอยู่กับผลิตภัณฑ์ที่เราจะทำแล้วก็ในปีนี้เนี่ยเราก็ได้มีการพัฒนาฟาร์มปลาของเราต่างๆเพื่อให้ได้มาตรฐานในอนาคตสามารถส่งออกได้นะคะ
งั้นแสดงว่าปีนี้คนไทยได้กินไก่เพิ่มขึ้นและได้กินปลาดุกเพิ่มขึ้นแน่นอนใช่ไหมคะ
แน่นอนค่ะ
มาถึงแบรนด์พอดีบ้างดีกว่าค่ะอยากทราบที่มาที่ไปของชื่อก่อนค่ะว่าชื่อนี้มาจากอะไรคะ
ค่ะ พอดีเนี่ยถ้าเป็นภาษาไทยก็จะมาจากคำว่าพอดีมาจากเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่9นะคะแล้วก็ประกอบกับคุณพ่อน้ำผึ้งเนี่ยชื่อปัญญาตัวย่อก็เลยมีคำว่า PY แล้วก็เลยคำว่า PY เนี่ยมาใช้ประกอบด้วยก็เลยกลายเป็นพอดีพอเพียงปัญญา
อยากทราบถึงความพิเศษนะคะของแบรนด์พอดีเนี่ยเพราะว่ามาจากฟาร์มไก่อารมณ์ดีใช่ไหมคะ
ใช่
ทำไมถึงเป็นฟาร์มไก่อารมณ์ดีคะคุณน้ำผึ้ง
คือน้ำผึ้งคิดว่าหนึ่งชีวิตที่เกิดมาเนี่ยอย่างคนเราเกิดมาก็อยากมีความสุขน้ำผึ้งก็เลยคิดว่าถ้าไก่เกิดมาไก่ก็อยากจะมีความสุขเหมือนกันก็เลยทำเป็นฟาร์มไก่อารมณ์ดีก็จะเป็นนวัตกรรมการเลี้ยงที่แตกต่างจากไก่ธรรมดาทั่วไป ไก่เขาต้องได้ใช้สัญชาตญาณของเขาได้เต็มที่เราก็จะมีพื้นที่ให้เขานอนกลิ้งวิ่งเล่นมีของเล่นให้เขาเนี่ยได้ใช้เท้าคุ้ยเขี่ยเขามีปีกเขาต้องบินได้แล้วก็จะมีขอนไม้ให้เขาเนี่ยไปบินเกาะและที่สำคัญก็คือเราเปิดเพลงไม่ใช่เพลงอะไรก็ได้นะคะเพลงคลาสสิกแล้วทุกครั้งที่ไก่ฟังไก่ก็จะนอนเหยียดขาแล้วก็แบบสบาย
แล้วหลังจากที่เขาเลี้ยงแบบนี้แล้ว ในอนาคตคือไก่ออกมาแล้วจะเป็นยังไงคะคุณน้ำผึ้ง
ก็สิ่งที่ได้ก็คือพอไก่เนี่ยอารมณ์ดีใช่ไหมคะสุขภาพเขาแข็งแรงถามว่าเราต้องใช้ยาปฏิชีวนะหรือสารเร่งการเจริญเติบโตไหมเราก็ไม่ต้องใช้ใช่ไหมคะแล้วสิ่งที่ได้คือพอไก่มันไม่เครียดเนี่ยมันก็ไม่หลั่งสารแล้วเราก็เอาไก่ฟาร์มเนี่ยไป test กับฟาร์มของเราที่เลี้ยงเป็นแบบปกติเนี่ย
ค่ะ
กรดยูริกของไก่อารมณ์ดีก็จะต่ำกว่ามาตรฐานประมาณ 20%
คุณน้ำผึ้งมองว่าเราสามารถต่อยอดเป็นอาหารเพื่อสุขภาพหรือแตกลายอื่นๆได้ไหมคะในอนาคต
น้ำผึ้งมองว่าในอนาคตเนี่ยด้วยแบรนด์ Poldy เนี่ยเราสามารถทำอะไรได้อีกเยอะเพราะว่าปัจจุบันก็เป็นแค่ไก่สดอยู่ใช่ไหมคะแต่ว่าด้วย กิจกรรมของเราเนี่ยเราก็สามารถแปลงเป็นไก่ปรุงสุกหรือว่าแปลงเป็นสินค้าเพื่อสุขภาพได้อีกเยอะเลยค่ะ
สุดท้ายนี้ค่ะในฐานะที่คุณน้ำผึ้งเนี่ยเป็น Gen 2 ที่มาดูแลต่อจากคุณพ่อเราอยากจะสานต่อเจตนารมณ์อะไรจากคุณพ่อมองภาพสหฟาร์มยังไงบ้างคะ
ก็อยากให้บริษัทสหฟาร์มซึ่งเป็นบริษัทของคนไทยเนี่ยเป็นบริษัทที่มั่นคงแล้วก็ยั่งยืนนำรายได้เข้าประเทศชาติสร้างแรงงานสร้างอาชีพให้กับคนไทยแล้วก็เพื่อซัพพลายเออร์ทุกคนด้วยค่ะ
ตลอดเส้นทางธุรกิจ 55 ปีของสหฟาร์มไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ต้องผ่านบททดสอบมากมาย มีครบทุกรสชาติเลยค่ะ ตั้งแต่ยุคบุกเบิก ยุครุ่งเรือง จนถึงวันที่ต้องเจอมรสุมธุรกิจครั้งใหญ่ จนฝ่าฟันกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง ภายใต้การนำทัพของทายาทรุ่นที่ 2 ของตระกูลโชติเทวัญ